สวัสดีครับ ในนามของกลุ่ม Matrix นะครับก็อยากจะมาเล่าเรื่องของการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท cni ให้พวกเราฟังนะครับ การเข้าร่วมธุรกิจจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 เขาเรียกว่า Silver นะครับ Silver นี้ก็จะใช้เงินลงทุนประมาณ 6,000 บาทนะครับ แบบที่ 2 เขาเรียกว่า Gold นะครับ Gold จะใช้เงินทุนประมาณ 12,000 บาท และทั้งแบบ Silver และ Gold จะได้ไป 1 ศูนย์ธุรกิจด้วยกันนะครับ ส่วนแบบที่ 3 เขาเรียกว่าแบบ Diamond นะครับ Diamond นี้จะมีข้อพิเศษคือจะมีทั้งหมด บริษัทจะให้ทั้งหมด 4 ศูนย์ธุรกิจด้วยกันนะครับ ใช้เงินลงทุน 24,000 บาทนะครับ และก็แบบสุดท้ายเขาเรียกว่า Platinum นะครับ Platinum คือแบบที่สูงสุดของเรานะครับ จะได้ไป 4 ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน และ Platinum ใช้เงินลงทุนประมาณ 39,000 บาทนะครับ โอเค นี่คือการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท cni และ cni จะแบ่งผลประโยชน์นะครับในรูปแบบของการตลาดทั้งหมดเป็น 5 ข้อด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 นี้นะครับเขาเรียกว่าค่าแนะนำนะครับ ค่าแนะนำกรณีที่คุณนะครับร่วมธุรกิจกับ cni คุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม 4 แบบที่ผมเล่าให้ฟังดังกล่าวมาแล้ว คุณสามารถสปอนเซอร์ได้ทั้ง 4 แบบนะครับ คุณสปอนเซอร์ Silver คุณจะมีค่าแนะนำ750 บาท คุณสปอนเซอร์ Gold นะครับ คุณจะได้ค่าแนะนำ 1,500 บาท และคุณสปอนเซอร์ตำแหน่ง Diamond คุณจะได้ 3,000 บาท สุดท้ายถ้าคุณสปอนเซอร์แพลทินัมด้วยกันนะครับ คุณจะได้ค่าแนะนำทั้งหมด 6,000 บาทนะครับ คุณจะเป็น Silver คุณสปอนเซอร์แพลทินัมคุณก็จะได้ค่าแนะนำ 6,000 บาทนะครับ นี่คือรายได้ข้อที่ 1 ของ cni นะครับ ส่วนรายได้ข้อที่ 2 นะครับ เขาเรียกว่า Double Binary นะครับ Double Binary มันอยู่ที่คุณเลือกแพ็กเกจการเข้าธุรกิจกับ cni อย่างที่ผมกล่าวข้างต้น ถ้าคุณเป็น Silver นะครับ คุณจะได้ 6% ใน Double Binary ถ้าคุณเป็น Gold คุณจะได้ 8% และถ้าคุณเป็น Diamond คุณจะได้ 10% คุณเป็น Platinum คุณจะได้ 12% นะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ สมมติว่าคุณมีทั้งหมด 3 สายงานด้วยกัน ถ้าคุณเป็นแพลทินัมนะครับ คุณจะได้ Double Binary 12% นะครับ จากตัวอย่าง สายที่โตที่สุดของคุณจะเป็นสาย sharing นะครับสมมุติว่ามีทั้งหมด 10,000 คะแนน สายที่ 2 ของคุณนะครับมีคะแนน 8,000 คะแนน เราจะคำนวณโดยการที่เอา 10,000 นะครับ มา balance กับ 8,000 คะแนนไปก่อน 8,000 คะแนนคุณเป็นแพลทินัมคุณได้ 12% 12 8 เป็น 96 นั่นหมายถึง 960 เหรียญ US นั่นเอง ตั้งไว้ก่อนนะครับและสายที่ 3 คุณนะครับมีคะแนนอยู่ 6,000 คะแนน เขาก็จะเอา 6,000 คะแนนนะครับมาคำนวณกับสาย sharing ของคุณที่มี 10,000 คะแนน 6,000 คะแนนคูณ 12% ก็คือ 720 เหรียญนะครับนำเอา 960 เหรียญบวกกับ 720 เหรียญรวมกันเป็น 1,680 เหรียญ US ดอลลาร์คูณด้วย 30 บาทเข้าไป คุณจะได้โบนัสจากข้อนี้นะครับ 50,400 บาทด้วยกันนะครับนี่คือโบนัส Double Binary นะครับ ส่วนข้อต่อไปก็คือข้อ Matching Bonus นะครับวิธีการได้ Matching Bonus นะครับจะจ่ายทั้งหมดลึกลงไป 7 ชั้น ชั้นที่ 1 10% ชั้นที่ 2 9% ชั้นที่ 3 8% ชั้นที่ 4 7 6 5 4 ไล่ลงไปตามลำดับนะครับทั้งหมด 7 ชั้น การที่คุณจะได้โบนัสชั้นที่ 1 นะครับคุณต้องมีลูกของคุณนะครับที่เป็น QR QR คืออะไร QR หมายถึงว่าเขาจะมีโบนัสต่อสัปดาห์นะครับ100 เหรียญ US เขามีโบนัส100 เหรียญ US 1 สัปดาห์ สัปดาห์ที่ 2 มี 100 เหรียญ สัปดาห์ที่ 3 มี 100 เหรียญ สัปดาห์ที่ 4 มี 100 เหรียญนะครับ ทีมงานคนนั้นก็จะได้ตำแหน่ง QR และสมมติว่าคนที่เป็นลูกคุณเป็น QR นะมันไม่ได้เป็น QR แต่เขามีหลานเหลนโหลน ลึกลงไปสมมุติเป็นชั้นที่ 7 เป็น QR แทนเขานะครับแทนคนที่ 1 ที่คุณสปอนเซอร์มา โบนัส 10% ทั้งหมดจากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 จะถูกรวมเป็นชั้นที่ 1 ของคุณนะครับนี่ก็คือการทำ matching ของ CNI ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยครับเพราะว่าตำแหน่งที่คุณต้องการนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็น director นะครับที่ได้จาก 5 ชั้น คนใน 5 ชั้นของคุณนะครับถ้ามี Senior Manager นะครับลึกลงไปกี่ชั้นก็ตามมี Senior Manager 1 คนในสายนั้นเขานับให้คุณ สายที่ 2 เช่นกันนะครับ ลูกหลานเหลนหลนของคุณนะครับถ้ามี Senior Manager เขาก็นับให้คุณเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่า Matching Bonus ของบริษัท cni นะครับจะทำได้โดยไม่ได้ยากเย็นเลยเพราะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชั้นลูกหรือ G1 ของคุณเท่านั้น จะเป็นหลานเหลนโหลน ลึกลงไปนับได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแผนการตลาดข้อนี้นะครับ Matching ของ cni ถ้าคุณได้รับ คุณจะได้รับตลอดไป นี่คือโบนัสข้อที่3นะครับจากที่ผมให้สังเกตจากตัวเลขนะครับถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Director ที่ได้5ชั้นด้วยกันนะครับชั้นที่1 10ชั้นที่2 9ชั้นที่3 8ชั้นที่4 7ชั้นที่5 6นะครับ คุณ ดูนะครับจาก5ชั้นคุณมีองค์กร 3,000 คนคุณก็จะได้โบนัสเกือบ2ล้านบาทไปแล้วนะครับและคุณก็จะได้มันตลอดไปนี่คือ Matching Bonus ของบริษัท cni ข้อต่อไปนะครับโบนัสข้อที่4เขาเรียกว่า Personal Bonus นะครับ ทันทีที่คุณนะครับเข้าร่วมธุรกิจ cni แล้ว คุณรักษายอด 2,000 บาท จาก 1 บาทแรกจนถึงบาทที่ 2,000 เขาจะลดให้คุณ 10% ทันทีเลย นะครับสมมุติตัวเลขกลมๆนะครับ 2,000 บาทคูณ 10% คุณจะได้รับส่วนลดปลายเดือน 200 บาท แต่ถ้าคุณต้องการ 15% แค่คุณนะครับทำ auto ship กับบริษัท cni ครึ่งปีนะครับโดยการหักผ่านบัญชีธนาคารคุณ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกเป็น 15% และสุดท้ายนะครับถ้าคุณ auto ship 1 ปี คุณก็จะสามารถรับส่วนลด 20% สมมุติว่าคุณมียอดซื้อส่วนตัว 100,000 บาท คุณจะได้รับส่วนลดทันทีจากข้อนี้ 20,000 บาทนั่นเองนี่คือโบนัสข้อที่ 4 และข้อสุดท้ายนะครับก็คือ Unilevel วิธีการได้ Unilevel ของบริษัท cni นะครับ cni จะจ่ายทั้งหมดลึกลงไป 7 ชั้น ชั้นละ 7% นะครับชั้นที่ 1 7% ชั้นที่ 2 7% ชั้นที่ 3 7% ชั้นที่ 4 7% ชั้นที่ 5 7% ชั้นที่ 6 7% และชั้นที่ 7 7% เช่นกัน วิธีการรับ Unilevel 7 ชั้นนะครับเริ่มจากถ้าคุณต้องการ 1 ชั้น 7% ขอให้คุณมีคน Active นะครับรักษายอด 1 คน คุณจะได้ 1 ชั้น คุณมีคนรักษายอด 2 คน คุณจะได้ 2 ชั้น 3 คน 3 ชั้น 4 คน 4 ชั้น 5 คน 5 ชั้น 6 คน 6 ชั้น และ 7 คน 7 ชั้น ซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับจากภาพที่คุณเห็นนะครับรวมลึกลงไป 7 ชั้น ถ้าคุณนะครับสปอนเซอร์ ชั้นลูกนะครับ frontline คุณ 5 คน ลึกลงไป 7 ชั้น คุณจะได้รับเงินไปทั้งหมดนะครับ11 ล้านบาทด้วยกัน นี่คือแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดณเวลานี้นะครับผมในนามกลุ่ม Matrix นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้วันนี้นะครับคุณได้ร่วมธุรกิจกับบริษัทที่มีแผนการตลาดที่โดดเด่นที่สุดนะครับขอเชิญทุกท่าน เข้ามาสัมผัสกับเรานะครับและหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อเราตามด้านล่างนี้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ